คนที่ปวดหัวมึนหัวเวียนหัวนะเยอะมากๆนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยหลายคนนะไม่รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยเขาได้สร้างสิ่งดีๆมาให้เราอยู่แล้ว เพียงแต่เราเน่ะไม่รู้ว่าไอ้แบบเนี้ยกินไปแล้วปวดหัวเวียนหัวมันจะดีขึ้น ไอ้ปวดหัวเวียนหัวแบบไหนนั่นแหละ ที่มันใช้การกินอาหารสามอย่างนี้แล้วมันจะดีขึ้นบ้าง เอาอาหารเหล่านี้นะครับเพื่อไปรักษาตัวเองแบบธรรมชาติ และให้อาการดีขึ้นนะครับ จากอาการปวดหัวมึนหัวนะ คุณต้องเป็นปวดหัวมึนหัวหรือเวียนหัวจากโรคต่อไปนี้เท่านั้นถึงจะใช้ได้ อันแรกนะครับปวดหัว ลักษณะอาการปวดนะครับ มักจะต้องปวดที่ใดที่หนึ่งนะครับ อันแรกครับขมับ อันที่สองหน้าผาก สามสันจมูก สี่เบ้าตา ห้าท้ายทอย หกไหล่หนึ่งในหกตำแหน่งนี้หรือหลายที่ร่วมกันก็ได้ และมันมักจะกระตุ้นครับ มักจะถูกกระตุ้น ถูกกระตุ้นแปลว่ามีโอกาสที่จะอาการเยอะขึ้นได้นะครับ จากสิ่งบางอย่าง เช่นอากาศร้อนๆ แดดร้อนๆนะครับ หรือว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นฉุน กลิ่นควัน กลิ่นบุหรี่ กลิ่นแบบกลิ่นดิน กลิ่นฝน กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม กลิ่นของทอด เป็นต้นนะ ผู้หญิงช่วงประจำเดือนมาก็จะเป็นเยอะขึ้นได้ หรือในบางคนนะครับที่แบบว่ากินอาหารบางอย่างก็จะกระตุ้นขึ้นได้นะครับเนาะ เช่นบางทีกินกล้วย กินส้ม กินมะนาว หรือบางคนไม่ปวดครับ แต่เวียนหัว แล้วบางทีมีมึนๆ บางทีมีบ้านหมุน บ้านหมุน บ้านหมุน โรคแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าโรคไมเกรนเรื้อรัง อาหารแบบไหนที่คุณกินแล้วปวดหัวมึนหัวจะดีขึ้น คุณจะใช้คอนเซปต์นี้ได้ คุณต้องเป็นไมเกรน ไม่ว่าจะเป็นไมเกรนปวดหัวหรือเวียนหัวก่อน ถึงจะใช้วิธีนี้ได้ อาหารอย่างแรกครับ เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เรียกว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น เป็นสารอาหารอันนึงนะครับ ที่ในทางการแพทย์เราเนี่ยนะครับ มักจะแนะนำว่ามันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของคอลลาเจนนะครับ ที่ผิวหนังเขาจะมีหน้าที่นะครับในการสร้างพลังงาน และอาหารที่มีโคเอนไซม์ คิว เท็น เยอะ อันแรกนะครับ เนื้อวัว อันต่อมาครับ ตับ ไต หัวใจ อันต่อมาครับที่มีโคเอนไซม์ คิว เท็น เยอะคือไข่ ต่อมาปลาแซลมอน ปลาทูน่า แล้วก็สุดท้ายคือน้ำมันถั่วเหลือง อาหารอย่างที่สองนะครับ เขาเรียกว่านะครับแร่ธาตุแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมเนี่ยนะครับ ในทางการแพทย์และทางเกี่ยวกับไบโอเคมหรือว่าชีวเคมีเนี่ยบอกว่ามันอยู่ในวงจรพลังงานเช่นเดียวกัน มันจะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้คุณสามารถลดความเครียดได้นะครับ ลดซึมเศร้าลงได้ และก็ช่วยนะครับบำรุงหัวใจและหลอดเลือด แมกนีเซียมมีในไหนบ้าง อันที่หนึ่งนะครับ ที่มีเยอะมากๆนะครับ คือ ผักใบเขียว ต้องผักใบเขียวเข้มมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือบรอกโคลีตำลึงคะน้ารวมถึงเปลือกแตงกวาที่เข้มๆอ่ะไม่รู้แตงกวาแตงร้านไม่รู้ว่าไอ้เข้มๆอันนั้นเนี่ยนะครับเนาะซึ่งมีแร่ธาตุแมกนีเซียมอยู่เยอะ อันต่อมานอกจากผักใบเขียวเข้มนะครับ ก็คือหอย หอยทุกหอยมีแมกนีเซียมอยู่ ปลาก็มีแมกนีเซียม และสุดท้ายคือเมล็ดธัญพืช อาหารแบบที่สามแร่ธาตุตัวที่สามเป็นวิตามินนะครับ ชื่อว่าไลโบเฟลวิน หรือว่าทางภาษาง่ายๆเรียกว่าวิตามิน บี สอง ซึ่งวิตามิน บี สอง เนี่ยในทางการแพทย์เรารู้ว่าอันเนี้ยวิตามินตัวนี้จะช่วยบำรุงเส้นผม บำรุงเล็บ แล้วก็ บี สอง นะครับ หาได้จากไหนบ้างนะ ไข่ ตับ ไต ถั่ว นม แล้วก็ข้าวกล้อง ข้อสุดท้ายครับ อาหารที่ควรเลี่ยง หก อย่าง อย่างแรกคือเหล้าเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้แนะนำเลิกไปเลย ไม่ไม่ต้องเลี่ยงเลิกไปเลย อีกห้าอย่างคุณเลี่ยงสักประมาณ สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน อันที่หนึ่งคือกล้วย สอง คือส้ม สาม คือมะนาว อันที่สี่คืออาหารที่มียีสต์เป็นส่วนประกอบ อันสุดท้ายก็คือเนย แค่คุณกินของที่ควรกิน และเลี่ยงของที่ควรเลี่ยง เชื่อผมเถอะสักหนึ่งเดือนคุณก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นแหละ